สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหลินนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเดินทางรีวิวมาถึงอาชีพ Dark Mage แล้วนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากหลายๆอาชีพที่ทุกคนได้ฟังจะเห็นในสัดส่วนใหญ่เนาะว่าจะเป็นอาชีพสายเวท วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวว่าอาชีพ Dark Mage นั้นน่าเล่นยังไง เป็นสายเวทแนวไหนดีหรือเปล่า และมีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง แต่ส่วนใหญ่ในคลิปนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะพูดไว้แต่ข้อดีนะคะ ในส่วนข้อเสียก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะ ก่อนไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะ ข้อที่1 Dark Mage คืออะไร Dark Mage นะคะก็เป็นอาชีพหนึ่งใน Cabal นะคะ เป็นอาชีพที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยด้วยซ้ำนะคะ โดยเราจะให้นิยามของอาชีพ Dark Mage ว่า Dark Mage เนี่ยเป็นอาชีพจอมขมังเวทนั่นเองนะคะ ก็จะคล้ายๆกับอาชีพ Wizard นะคะ แต่ Dark Mage นี่จะแตกต่างตรงที่ว่าเป็นอาชีพจอมขมังเวทที่เรียกความมืดและจิตวิญญาณ และนำวิญญาณร้ายเนี่ยเข้าไปสิงในร่างของศัตรูเพื่อทำลายล้างโดยตรงนั่นเอง ข้อ2 Dark Mage จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสายไหน ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า Dark Mage เนี่ยจะมีความพิเศษและโดดเด่นกว่าสายเวทคนอื่นๆ Dark Mage เนี่ยที่แท้จริงแล้วอ่ะก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสายเวทด้วยความ skill play หรือว่าทักษะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจะมีกลิ่นอายของสาย Sword ปะปนอยู่ด้วยนะคะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ Dark Mage ก็เป็นสายเวทนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ค่า stat พื้นฐานในตัวของ Dark Mage ควรลงอะไรดี Dark Mage นะคะจะเป็นสายเวทที่เล่นได้หลากหลายนะคะ จะเล่นสายโจมตีหรือว่าจะเล่นในส่วนของสายหลบก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วการทำของถ้าเราจะเล่นเพื่อฟาร์มเก็บเลเวล เล่นเพื่อลงดันหา M หรือเล่นเพื่อหาของ rare แนะนำว่าให้ลง INT ยาวๆนะคะ STR ในส่วนของค่าต่างๆ แล้วก็อัพลงแค่พอใส่สวมใส่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่สร้าง Dark Mage มาเพื่อที่จะเล่นเอาสนุกเอามันอย่างเช่นใน war ในดันอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ได้สร้าง Dark Mage มาเพื่อแบบสายโจมตีโดยตรง ก็สามารถเอามาลงในส่วนของ DEX ได้นะคะทุกคน ข้อ 4 skill ติดตัวของอาชีพ Dark Mage คือ skill ไหนและ skill อะไรที่จำเป็นต้องเรียน เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะคะว่ามี skill อะไรบ้าง ก็จะแบ่งให้เห็นกัน 2 แบบนะคะ ในแบบแรกก็คือจะเป็น skill ในส่วนของ skill Reinforce ทั่วไป เราก็สามารถเรียนในส่วนของ Vitality Master Force Control Damage Absorb Rootone Force Eye of Mind Six Sense นะคะ ก็เป็นคล้ายๆสายเวททุกๆอาชีพที่เรียน Dark Mage ก็จะเรียนประมาณนั้นนะคะ แต่ทีนี้ข้อควรสังเกตนะคะ และที่สำคัญมากๆสำหรับ Dark Mage เลยจะเป็น skill อะไร skill ติดตัวของอาชีพ Dark Mage ที่จำเป็นต้องมีเลยนะคะ หากเราเก็บ skill มาได้สักพักถึงขั้นทันก็ให้เราเลือกเรียนในส่วนของตัวนี้เลยค่ะ ที่เป็น skill เฉพาะตัวนะคะ จะเป็นในส่วนของ Dark Mage Mastery นะคะ ตัวนี้ stat พื้นฐานก็จะเพิ่ม HP เพิ่ม PVE Resist Magic Skill Amp PVE Resist Sword Amp นั่นเอง และอีกตัวนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ Force Overlord นะคะ เหมาะมากๆนะคะ skill นี้จะช่วยเสริม skill Amp นะคะ ด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณที่แบบมีพลังในการทำลายล้างสูง มากๆ แต่ตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของ passive skill นะคะ จะเป็นสกิลติดตัวของเราเนาะ stat พื้นฐานนะคะ ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเพิ่ม Magic Skill Amp ในตัวของเรา ต่อมาหากเราเก็บสกิลมาถึงขั้น Apprentice แล้วนะคะ สกิลหนึ่งที่จำเป็นต้องมีเลยนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะคะ จะช่วยเพิ่ม stat ในส่วนของ Attack Rate นะคะทำให้เราตีแม่นมากขึ้น แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Defense Rate ด้วย ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของขั้น Regular นะคะ ก็แนะนำให้เรียนในส่วนของ Amplify นะคะ ตัวนี้นะคะ stat พื้นฐานนะคะ จะช่วยเพิ่ม Magic Attack ซึ่ง Dark Mage ต้องเรียนนะทุกคน สกิลพื้นฐานที่จำเป็นจะต้องมีก็จะมีในประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ Passive Skill เนาะข้อ 5 การจัดสกิล combo เล็ก combo ใหญ่ต้องจัดยังไงใช้อะไรบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่า combo เล็กเนี่ยสำหรับตีเป้าหมายเดียว เช่นตีบอสหรือว่าใช้ PVP นั่นเองนะคะทุกคน ส่วน combo ใหญ่นะคะ จะไว้สำหรับตีมอนกลุ่มนะคะ อย่างหลาย ๆ คลิปที่เราเคยพูดไว้เนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของการจัดสกิลเล็กนะคะ สกิลเล็กของสายเวทหลายอาชีพที่เรานิยมใช้กัน คุณสมบัติที่มีก็คือ รวดเร็ว มีความแรง damage ปานกลางค่อนไปสูง มีความไวในการ cooldown เป็นหลักนะคะ ปกติแล้วสายเวทจะใช้สกิล lance ทั่วไปในการจัด combo เล็ก แต่อาชีพ Dark Mage จะต่างออกไป จะเป็นอาชีพสายเวทแต่อาชีพเดียวตอนนี้ที่ไม่มีสกิล lance แต่ก็จะมีสกิลที่ทำความเร็วทำ damage แล้วก็ cooldown ไวที่สามารถนำมาจัดเป็นสกิลเล็กได้ในการ combo ได้เหมือนกันกับอาชีพสายเวทอื่น ๆ อยู่ที่เรายกตัวอย่างมาในการจัดสกิลเล็กก็คือสกิล Dark Stream และก็ตามมาด้วย Shadow Field และก็เป็นในส่วนของสกิล Demon Waste และต่อมาด้วยสกิล Bone Scrutiny อันนี้ก็คือเหมาะสมแต่ Dark Mage อ่ะมันจะ advance เข้ามาอีกนะคะ ซึ่ง Dark Mage นะคะก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของสกิลขั้นที่จะเป็นสกิลพิเศษ นั่นก็คือจะอยู่ในส่วนของสกิล Master นะคะ ที่มีชื่อว่า Border of Venom นะคะสกิลตัวนี้ที่เราเรียกกันทั่วไปก็คือจะเป็นสกิลตั้งเสา มันก็จะมีทั้งเสาสีเขียว เสาสีม่วง แล้วก็เสาสีแดงนะคะ ซึ่งสกิลตัวนี้จะช่วยให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าจะได้ในส่วน Magic Skill Amp และ Add Attack เนาะ แต่ว่าสกิลตัวนี้นะคะก็จะมีข้อเสียตรงที่แบบว่าจะช่วยลด HP ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถแบบยิง lance แล้วก็ตามด้วยสกิลตัวนี้ก็ได้ เพื่อที่จะสร้างความเสียหายให้พื้นที่หรือว่าบริเวณที่เรากำจัดศัตรูนั่นเองนะคะ โดยสกิลเนี้ยจะมีแค่ในอาชีพ Dark Mage เนาะซึ่งจะสร้างความเสียหายได้เยอะพอสมควรนะคะ และนี่เราก็จะขึ้นตัวอย่างนะคะ ให้เห็นว่าก็จะจัดประมาณนี้นะคะ หรือว่าเอาที่เราชอบแบบว่าไม่ชอบแบบยิงไกลไล่นานอะไรเงี้ยอาจจะจัดเป็นในหมวดหมู่ของสกิล Ball Javelin ก็ได้นะคะ ที่จริงอ่ะ Dark Mage อ่ะเป็นอาชีพที่ skin สวยมากๆเลยนะทุกคนเพราะด้วยความที่เป็นอาชีพที่เข้ามาใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิลใหญ่กันนะคะ พวก G-Com นะคะ จะบอกเลยว่าสกิล G-Com ของ Dark Mage นี่คือสวยมากๆนะคะ 1 นอกจากจะแปลกตาสวยแล้วนะคะ ก็ยังแฝงไปด้วยนะคะ ความรุนแรงด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าสกิล ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสกิล Hell Requiem นะคะ เป็นสกิลที่สวยอยู่นะทุกคนแล้วก็ให้ Magic Attack Skill Amp ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรือเราจะเลือกเป็นในส่วนของสกิล Corpse Explosion มาวางก็ได้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของสกิล Vanquish of Evil นะคะ ก็ได้นะคะทุกคน เพราะที่จริงแล้วอ่ะความจัดสกิล combo อ่ะมันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลเนาะ บางคนก็แบบว่าอาจจะชอบสกิลนี้แรงก็จริงแต่ไล่นานอาจจะไม่ชอบ แต่บางคนก็ชอบเอ้ยเอาแรงไว้ก่อนไล่นานไม่เป็นไรอย่างนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าหลักๆแล้วอ่ะถ้าให้แนะนำนะคะ ก็แนะนำให้เลือกสกิลที่1แหละมี Magic Skill Amp เยอะ Attack Add Damage เยอะ หรือ Penetration เยอะนะคะ จะดีมากๆ เพราะว่าในการ combo อ่ะมันก็แม่นอยู่แล้วเนาะทุกคน และถ้าในสกิลที่เราเลือกยิงไปอ่ะมันแม่นด้วยมันก็จะทำให้เราจัดการกับเป้าหมายได้ไวขึ้นนะคะ ข้อที่ 6 อาชีพ Dark Mage โดดเด่นเรื่องไหน ที่จริงข้อโดดเด่นของอาชีพ Dark Mage ก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นสายเวทที่ค่อนข้างแตกต่างจากอาชีพอื่นมากๆ ถือว่าเป็นอาชีพน้องใหม่ที่น่าเล่นมากเหมือนกันนะคะทุกคนหนึ่งแหละนอกจากจะเป็นอาชีพที่ damage แรง ก็ยังเป็นอาชีพที่สามารถโซโล่ดันได้ไกลพอๆกับอาชีพ Forge Gunner เลยก็ว่าได้นะคะ และก็ข้อโดดเด่นอีกอย่าง Dark Mage นะคะ เป็นอาชีพเดียวในสายเวทที่มี debuff เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ buff Silence หรือจะเป็นในส่วนของ buff Petrify One หรือ buff แช่แข็ง หรือ buff Crumble Body buff Curse of Bleeding buff Leg Fracture และ buff Bloodless buff Skin Weakness เห็นไหมคะว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ debuff เฉพาะของ Dark Mage นะ จะเห็นได้ว่าแบบเป็นอาชีพที่ debuff เยอะมากๆนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่า Dark Mage เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ถึงบอกไปก่อนหน้านี้ไงคะว่าแบบเราสามารถเลือกเล่นได้เลยว่าจะเล่น Int หรือว่าเล่น Dex ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อที่โดดเด่นอีกข้อหนึ่งเหมือนกันนะคะของ Dark Mage แต่ว่าในช่วงแรกๆ ในส่วนของ mobile Dark Mage เหมาะไหมสำหรับผู้เล่นใหม่ ที่จริงถ้าเราชอบอะคิดว่ามันก็เล่นได้เรื่อยๆนะคะทุกคน เพราะอาชีพที่เราจะเล่นได้นานๆอะคือหนึ่งอะมันต้องมาจากความชอบของเราใน Dark Mage นั้นก็เป็นอาชีพที่น่าศึกษาที่น่าเรียนรู้เหมือนกัน ในส่วนตัวก็เคยเล่นนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ แต่คิดว่าในช่วงแรกอะเราอาจจะไม่ค่อยชอบไงทุกคน เพราะว่า bat 2ของ Dark Mage อะอาจจะแบบไม่ถูกใจของหลายๆคน แต่อย่าลืมไปว่า bat 2ของ Dark Mage อะแรงเทียบเท่ากับอาชีพ Blader เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนเรื่องที่โดดเด่นของ Dark Mage เนาะก็เอาเป็นว่า Dark Mage อะโดยรวมแล้วอะก็มีข้อดีเยอะอยู่นะคะ Dark Mage นอกจากจะเป็นตัวทำ damage แล้วใน Mission War นะคะ ก็ยังสามารถเป็นตัวเปิดให้เพื่อนๆใน War ได้อีกด้วย ข้อที่ 7 Battle Mode ที่ดีที่สุดของอาชีพ Dark Mage คือ Bat อะไร ในส่วนตัวนะคะคิดว่าให้ Bat 2นะคะ Dark Mage อ้าวแล้ว Bat 3ไม่ดีหรอ Bat 3ออกจะตีกว้างนะคะ Bat 3ของ Dark Mage ตีกว้างอยู่ก็จริง แต่ว่าพูดถึงถ้าเรื่องในการรัว damage และรีด damage ได้เร็วที่สุดแล้วนะคะ นั่นก็คือส่วนใหญ่แล้ว Dark Mage เนี่ยจะโดดเด่นเรื่อง Bat 2นะคะทุกคน โดยเฉพาะถ้าเราได้ไปลงดันใหญ่ๆ หรือว่าเราอาจจะไปคนเดียวเนี่ย Dark Mage อ่ะบอกเลยว่าเหมือน Blader ย่อมๆเลยก็ว่าได้นะคะ bat 2แต่ bat 3ของ Dark Mage ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ถ้าเรากดสูตรไปก็แรงเหมือนกัน แต่ถ้าให้เลือกหลินเลือก bat 2นะคะเป็น bat ที่ดีที่สุดเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าเป็น bat อะไร ทีนี้มาดูว่าทำไมหลินถึงเลือกว่า bat 2เป็น bat ที่ดีที่สุดของอาชีพ Dark Mage นะคะ เพราะว่า 1 Dark Mage เป็นสายเวท พอเป็นสายเวทปุ๊บพอเจอกับ Battle Mode ที่รัว damage ได้ดี อย่างเช่น bat 2เนี่ย Dark Mage มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสายเวทที่รัว damage ได้ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าที่ให้ bat 2เนี่ย เพราะว่า bat 2อ่ะหนึ่งแหละมันเป็น battle ที่รัว damage ได้ดี ฟ้าท่านทีนะคะ หายได้เลยนะ bat 2ของ Dark Mage นะคะ เพราะว่าฟ้าท่านของ Dark Mage เนี่ยโอ้ให้ damage เยอะมากนะคะ ให้ penetration 540 ซึ่งเราสามารถตุยได้เลยนะคะทุกคน ข้อเสียของ bat 2ก็คือจะสามารถยิงโดนได้แค่เป้าเดียวนั่นเองนะคะ แต่หารู้ไหมว่าการที่เราโฟกัสแค่เป้าเดียวนั้น มันก็เป็นการที่รวม damage ไว้ในจุดเดียวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็มีโอกาสตุยง่ายแล้วก็ตุยไวนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอตอบนะคะว่า Battle Mode ที่ดีที่สุดของ Dark Mage นะคะหลินให้ bat 2นะคะ ข้อ 8 Dark Mage เหมาะกับการเล่นคนเดียวหรือเหมาะกับการเล่นกับปาร์ตี้ ที่จริงแล้ว Dark Mage อ่ะเป็นอาชีพที่ไปคนเดียวได้เก่งนะ ใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่น introvert อ่ะแต่อยากเล่นสายเวทอ่ะ Dark Mage ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างที่จะเหมาะเพราะว่า Dark Mage อ่ะค่อนข้างที่จะเก่งไปโซโล่ดันได้ไกลมาก เพราะหนึ่งเป็นสายเวทที่แบบไม่ได้บางแล้วก็ไม่ได้ถึกมากนะคะ ก็กลางๆเลยนะ อาจจะถึกกว่าวิขึ้นมานิดนึง แต่ก็อาจจะไม่ถึกเท่า FG นะคะทุกคนแต่โดยรวมแล้วก็คือสามารถเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการเล่นคนเดียวเนี่ย Dark Mage ค่อนข้างที่จะไปได้ไกลนะคะ และการเล่นกับปาร์ตี้อ่ะ Dark Mage เองก็มีประโยชน์กับปาร์ตี้มากๆนะคะ เพราะด้วยความที่เป็นอาชีพที่ debuff เยอะนะคะ และ buff ของ Dark Mage เนี่ยคือจำเป็นมากๆ โดยเฉพาะ buff Skin Weakness นะคะ ซึ่ง buff ตัวนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ buff Hard Luck ของ FB stat ตัวนี้ก็คือจะให้ในส่วนของ Resist Crit Dam นะคะ Resist Skill Amp นะคะ ซึ่งถ้าเรา debuff ศัตรูหรือ debuff บอสในดันเนี่ย จะทำให้เพื่อนๆในปาร์ตี้นะคะ ตีติดคริมากขึ้น มีโอกาสจบดันไวมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งเล่นกับปาร์ตี้หรือว่าจะเล่นคนเดียวเนี่ย Dark Mage ก็คือไปได้หมดนั่นเองนะคะทุกคน ข้อ 9 เราจะมาทำความรู้จักกับ buff ต่างๆของ Dark Mage กันนะคะ ว่ามีความพิเศษยังไง buff แรงใช้ยังไง buff ป้องกันใช้ยังไง ไปดูกันเลยค่ะ อาชีพ Dark Mage นะคะ เป็นอาชีพที่ไม่ได้มี buff ช่วยเหลือปาร์ตี้แต่อย่างใดไม่เหมือนวิกับธนูเนาะแล้วก็ไม่ได้เหมือน FG ด้วยที่แบบว่าสามารถให้ buff ช่วยเพื่อนได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ Dark Mage ก็เป็นอาชีพที่สามารถช่วยปาร์ตี้ได้ดี เพราะว่า buff ที่ Dark Mage มีนะคะก็คือ buff Silence buff ตัวนี้ stat ของมันก็คือ Silence 67% นะคะ ซึ่ง buff ตัวนี้จะช่วยให้ศัตรูนะคะ หรือว่าเป้าหมายที่เราใช้นั้นเคลื่อนที่ช้านะคะ แต่เหมือนว่า buff ตัวนี้จะมีผลกับคนซะส่วนใหญ่นะคะทุกคน buff Silence เนาะ buff ต่อมาคือ buff Petrify One นะคะ หรือ buff สาบแข็งนั่นเอง buff ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนดาบสองคมเลย buff ตัวนี้นะคะก็เป็นทั้ง buff เอาตัวรอดและ buff ทำในเวลาเดียวกัน buff เอาตัวรอดยังไง อย่างเช่น ถ้าเราลงดันเรารู้สึกว่าแบตเราจะหมดและเรายืนไม่ไหวและเลือดเรา low มาก เราไม่มี buff ช่วยเหลือใด ๆ แล้วนะคะ เราสามารถใช้ buff ตัวนี้นะคะสาบบอสให้เป็นหินได้นะคะ เพื่อที่บอสเนี่ยจะไม่ได้ตีเรา และในระหว่างนั้นเราสามารถเพิ่มเลือดหรือ heal ตัวเองขึ้นมาได้โดยการกดเลือดนะคะ แต่ในทางตรงกันข้าม buff ตัวนี้ถ้าเล่นใน Mission War เราสามารถสาบเป้าหมายของเราให้แข็งได้นะคะ โดยที่ถ้าผู้เล่นถ้าเหล่า player เก่งๆอ่ะเขาก็จะนับวินะว่าแบบมันมีระยะเวลาอยู่ที่เท่าไหร่ระยะเวลาอยู่ที่ 14 วิใช่ไหมถ้าหลังจาก 14 วิสาบหมดแล้วเราก็สามารถเลือกที่จะจับเลือกที่จะฆ่าศัตรูนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น buff สาบแข็งตัวนี้เป็นทั้ง buff ที่ใช้เอาตัวรอดและ buff ที่ใช้เปิดเพื่อทำ damage นั่นเองเนาะ buff ต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของ buff Crumble Body นะคะ buff ตัวนี้นะคะจะช่วยลด Defense Rate ของฝั่งตรงข้าม ลด Evasion นะคะ ปฏิเสธ Accuracy ก็คือจะทำให้ฝั่งตรงข้ามบางลง เราก็จะตีเข้าตีแม่นมากขึ้นเนาะ buff ต่อมาจะเป็นในส่วนของ buff Curse of Bleeding buff ตัวนี้นะคะจะลดเลือดนะคะของฝั่งตรงข้าม 1,200 เลย ฟื้น HP ลด 450 ต่อ 2 วินาที แปลว่าทุกๆ 2 วินี่ก็คือเลือดเราจะลดนั่นเอง ซึ่งใช้ยังไงใช้ในกรณีที่ไม่อยากให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟื้นฟูเลือดได้นั่นเองนะคะ buff ต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ Lake Factor นะคะ buff ตัวนี้นะคะ stat พื้นฐานก็คือจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นติด root แต่ก็มีโอกาสทำติดแค่ 70% นะคะ โดยทำติดแล้วนะคะศัตรูจะคงอยู่ 5 วิ และก็สามารถลด defense ของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะ buff ต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ buff Boneless stat พื้นฐานก็คือไม่สามารถฟื้นฟู HP ได้ 100% ก็ที่เราเรียกหรือเข้าใจกันนะคะ buff ตัวนี้ก็คือตัด heal นั่นเองนะคะ ถ้าฝั่งตรงข้ามโดนเนี่ยจะไม่สามารถปั๊มเลือดหรือ heal ช่วยตัวเองได้แต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสตุยสูงมากถ้าโดน buff ตัวนี้เข้าไปนะคะของ Dark Mage และ debuff สุดท้ายของอาชีพ Dark Mage นั่นก็คือ Skin Weakness buff ตัวนี้นะคะจะช่วยลด Resist Critical Damage ของฝั่งตรงข้าม ลด Resist Skill Amp นะคะ ซึ่งจะทำให้เราตีติด cri มากขึ้นนะคะ เวลาลงดันใหญ่ๆกับปาร์ตี้อ่ะ buff ตัวนี้เป็นที่ต้องการมากนะคะ โดยเฉพาะดันที่เลเวลสูงๆเนาะ จะช่วยให้เราจบดันไวแล้วก็ตีมอนเข้ามากขึ้นนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่า Dark Mage นี้เป็นอาชีพที่ค่อนข้างร้ายกาจอยู่พอสมควรนะคะ แบบเป็นอาชีพที่เปิดได้ดีทำ damage ได้ดีก็ว่าได้เนาะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของ buff ป้องกันของอาชีพ Dark Mage กันนะคะ มาเริ่มกันที่ buff Bloody Breach นะคะ จะเป็น buff ตัวนี้นะคะ buff ตัวนี้จะช่วยเพิ่ม Defense นะคะ ฟื้นฟูเลือด เพิ่ม HP ปฏิเสธ Penetration Resist Crit Damage Resist Skill Amp PVE Damage Reduction ก็คือจะทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน ต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ buff Bronze Shield นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่ม Absorb Damage นะคะ แล้วก็ Resist Skill Amp ต่อมานะคะจะเป็น buff Defensive Posture stat พื้นฐานนะคะ ตัวนี้จะเพิ่ม Defense เพิ่ม Resist Critical Rate เพิ่ม Resist Crit Damage เพิ่ม Resist Skill Amp นั่นเองค่ะ หลักๆเลย3 buff เนี้ยก็คือจะเป็น buff ป้องกันจะทำให้เราถึกขึ้นนะคะทุกคน เอาไว้ใช้ในยามที่เราจะเอาตัวรอดหรือเวลาที่เราลง war แล้วเราลงทำในดันถ้าเรายืนไม่ไหวนะคะ เราก็จัดสรร manage buff นะคะ ใช้ให้คุ้มนะ เพราะว่า buff ป้องกันของ Dark Mage ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะทุกคน ไม่ใช่แบบว่ากดพร้อมกัน3 buff เลยนะ ก็ไล่ไล่ไล่กดทีละ buff นะคะ ต่อมานะคะจะเป็น buff ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับตัวละครเรานะคะ buff ตัวนี้จะเป็น buff ที่ช่วยเพิ่ม damage นะคะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่ม Attack Rate เพิ่ม Accuracy เพิ่ม Penetration เพิ่ม Skill Amp เพิ่ม Cancel Penetration นะคะ จะเห็นได้ว่าถ้ากด buff ตัวนี้เข้าไปอ่ะคือเราจะตีแม่นแล้วก็ตีทะลุเกราะมากขึ้นนั่นเอง แต่ตรงกันข้ามนะคะ การใช้ buff แรงนะคะ ก็จะทำให้ตัวละครเราบางขึ้น ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ buff Calamity South นะคะ buff ตัวนี้จะเพิ่ม Magic Attack นะคะ จะลด Defense Rate จะเพิ่มค่า Penetration ในตัว Resist Critical Damage เราก็จะลด ไม่คิด Resist Critical Rate Ignore Resist Critical Damage Ignore Resist Skill Amp Cancel Ignore Penetration PVE Magic Skill Amp นะคะ buff ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะคะ รูปแบบในการใช้ก็ใช้คล้ายๆกันกับ buff แรงทั่วไปนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เรากดใช้ buff แรงนะคะ ตัวเราก็จะบางขึ้นนะคะทุกคน สรุปนะคะ อาชีพ Dark Mage เป็นอาชีพที่น่าเล่นไหมบอกเลยนะคะว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจที่มีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดอยู่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ หากใครที่เคยเล่น FB มาก่อนบอกเลยว่าการเล่น Dark Mage เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Dark Mage เลยอ่ะก็อาจจะไม่ชอบในเรื่องของเป็นอาชีพที่มี debuff เยอะใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ชอบในจุดนี้ แต่ในส่วนตัวมองว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ skill play ค่อนข้างเยอะนะคะ นี่แหละเสน่ห์ของอาชีพ Dark Mage สำหรับผู้เล่นที่เล่นได้ค่อนข้างที่จะ expert นะคะ จะเล่นได้มีเสน่ห์มากๆ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะคะ ถ้ายังเล่นไม่เป็นในช่วงแรกเราก็ฝึกๆไปเนาะแต่บอกเลยนะคะ โดยรวมแล้วอาชีพ Dark Mage เป็นอาชีพที่น่าเล่นนะคะ จะเล่นไว้ลงดันคนเดียว หรือว่าจะลง war กับเพื่อน ลงดันกับเพื่อนนะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ ได้หมดครบเครื่องเนาะแล้วอาชีพ Dark Mage นั้นเหมาะกับใคร อาชีพ Dark Mage นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบลงดันคนเดียวก็เหมาะอยู่นะ ที่จริงอาชีพ Dark Mage ก็เหมาะกับคนหลายประเภทนะคะ แต่จะเหมาะมากๆเลยกับคนที่ชอบลงดันคนเดียวนะคะ เพราะ Dark Mage มันเป็นอาชีพที่สามารถจัดการดันหรือ จัดการอะไรหลาย ๆ อย่างได้ด้วยคนเดียวเก่งมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงดันนะคะ debuff บอสก็มีนะคะ ไม่ต้องพึ่งปาร์ตี้ก็ได้นะคะ buff ช่วยเหลือ buff ป้องกันก็มีถึง 3 buff นะคะ ก็สามารถเอาตัวรอดได้เก่งอยู่นะคะ damage ก็ยังแรงอีกด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องพึ่ง damage จากเพื่อน ๆ ในปาร์ตี้ก็ได้นะคะ แต่เราก็จะเหงาๆหน่อยเนาะถ้าเราเล่นคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น Dark Mage อ่ะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นคนเดียวนะคะ ก็ดีหรือว่าจะไปกันเป็นตี้ก็ได้เนาะทีนี้มาดูในสวมใส่ของ Dark Mage นะคะ ต้องใช้งบประมาณในการทำของเยอะไหม บอกเลยว่าอาชีพ Dark Mage เนาะมันเป็นอาชีพน้องใหม่นะคะ ก็ถ้าเป็นในตอนที่เกมเปิดช่วงแรกๆอ่ะของอ่ะก็จะพอๆกันนะทุกคนราคามันไม่ต่างกันมาก แต่ว่าของสายเวทเนี่ยมันมักจะค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าณตอนนั้นมีคนนิยมเล่น Dark Mage มากนะคะ Dark Mage ก็อาจจะเป็นอาชีพที่ของแพงก็ได้เนาะแต่ถ้าคนไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ย Dark Mage ก็อาจจะเป็นอาชีพที่ของไม่แพง แต่อาจจะหายากก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นงบในการทำ Dark Mage อะถ้าจะเล่นให้สุดอะก็ต้องบอกเลยว่าก็ต้องใช้งบอยู่ในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าด้วยความที่เป็นสายเวทนะคะ damage แรงอยู่ก็จริงแต่สายเวทนะคะ ยังไงก็ถือว่าบางอยู่เนาะทีนี้มาดูในส่วนของอาวุธนะคะ Dark Mage จะใส่อะไรดีระหว่าง Orb กับคริสตัลนะคะ ส่วนตัวเนี่ย Dark Mage จะเป็นอาชีพที่มี accuracy ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็พอๆกับอาชีพ Wizard ก็ว่าได้นะคะ โดย skill และก็ buff damage ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีในส่วนของค่า penetration ค่อนข้างที่จะเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่าในส่วนของค่า accuracy หรือ attack rate ต่างๆเนี่ยในตัวก็อาจจะน้อยนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชอบด้วยบางคนอ่ะที่เขาเล่น Dark Mage นะคะเขาก็ใส่ในส่วนของคริสตัลคู่เลยนะ บางคนก็ใส่เป็น Orb นะคะ แต่ถ้าให้หลินแนะนำหลินแนะนำว่า Dark Mage เนี่ยถ้าใส่คริสตัลเนี่ยคือมันจะตีโดนโดนมากขึ้นนะคะ จะตีไม่มิดไม่บล็อกนะคะ จะมีโอกาสตีแรงเพิ่มโอกาสในการติดคริให้กับเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่เราก็ต้องศึกษาตัวละครเราด้วยนะคะ ว่าตัวละครเราแบบขาด attack rate เยอะไหมหรือว่ามี magic attack เยอะอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ เราต้องดูด้วย แต่ว่าให้แนะนำนะคะ ก็แนะนำใส่คริสตัลก็ได้ใส่ Orb ก็ได้นะคะ ทุกคนก็จบลงแล้วนะคะสำหรับอาชีพของ Dark Mage เนาะใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ใครที่เล่น Dark Mage แล้วรู้สึกไม่ชอบ หรือใครที่ชอบมากๆเลยในอาชีพ Dark Mage นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เยอะๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะ